Hi กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มิกกี้เสียงรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมเช่นเคยฮะวันนี้ BMW Series 430i เคลือบแก้วในสเต็ปเริ่มต้นของทางร้าน Alpha Coat Prime นะครับอุปติดปากนะครับ แต่คันนี้พิเศษตรงไหนนะครับ นี่พิเศษตรงหลังคาผ้าใบนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็ตามของทางร้านเนี่ย ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นขึ้นไปอ่ะเราจะเคลือบหลังคาผ้าให้ฟรีอยู่แล้ว ซึ่งการเคลือบหลังคาผ้าถ้าเป็นหลังคาเต็มใบอย่างเงี้ยอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นครึ่งใบแบบสไปเดอร์อยู่ที่ 4,000 บาท นอกจากคันนี้นะครับจะมีในส่วนของการติดฟิล์มภายใน ด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยหน้าจอมันยาวเฟ้ยเลยนะครับ ดูดิครับ ยาวทั้งหมด 29 นิ้วนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันยาวใหญ่ขนาดไหน อันนี้เป็นกล่องนะ ติดตั้งเรียบร้อยนะ พาไปดูกันความสวยงามสำหรับรถ BMW Series 430i นะฮะ หลังจากที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับ ร้านเราเนี่ยเคลือบแก้วแล้วก็อบอินฟราเรดทุกอันนะ รวมถึงการเคลือบผ้าใบด้วยสำหรับการเคลือบผ้าใบเป็นเอกสิทธิ์ของทางร้านนะครับ ไม่สามารถขายน้ำยาให้ทางลูกค้าได้ขออภัยจริงๆนะฮะเพราะว่าหลังจากเราเคลือบแล้วเราต้องอบอินฟราเรดด้วยนะ เพราะว่าการอบอินฟราเรดเนี่ยทำให้ตัวผ้าเนี่ยตึงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตัวรถจะได้สวยงามด้วย แล้วก็น้ำยาของเราทุกตัวจะไม่สามารถ ไม่อบไม่ได้ต้องอบอินฟราเรดทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่สามารถขายน้ำยาเคลือบแก้วใดๆให้กับทางลูกค้าได้ถ้าระบบอินฟราเรดไม่ครบนะพามาดูข้างในที่ผมบอกว่าติดฟิล์มใสกันรอยหน้าจอนี่ครับ นี่ครับคือฟิล์มใสกันรอยหน้าจอครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมของ BM เขานะ เวลาเปิดรถมาเขาก็จะมีคล้ายๆกับ ต้อนรับเล็กน้อยครับ ตัวนี้ติดฟิล์มใสเรียบร้อยยาวมากๆครับ ติดกันด้วยความชำนาญ เพราะว่ารุ่นนี้ยาวขนาดนี้มีอยู่หลายรุ่นมาก ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์4ซีรีส์5ตัวใหม่ซีรีส์7นะครับ X5 X3 ทุกรุ่น ตอนนี้ตัวใหม่ล่าสุดหน้าจอยาวหมดเลยก็เป็นตัวนี้หมดนะ คือ ก็ดีแบบมันน้อย แต่ติดยากทุกคันเลย โอเคนะสำหรับคันนี้เรียบร้อยสวยงามทุกประการไม่ว่าจะเป็นการฟิล์มเคลือบแก้ว ตัวสีรถเคลือบแก้วหลังคาผ้าใบแล้วก็ติดฟิล์มกันรอยหน้าจอ ใครที่สนใจทำการติดตั้งลักษณะอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาก่อนนะครับ ใช้เวลากันเล็กน้อย วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ